การฝึกสมาธิง่ายๆ ให้วางสิ่งรอบข้างลง ให้จิตของตัวเองมีแต่สมาธิและข้อสำคัญ เมื่อใดก็ตามที่เราพุ่งสมาธิไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แม้แต่จะ1ชั่วโมงก็ตาม มันจะทำให้เราวางสิ่งรอบข้างใน1ชั่วโมงนั้นได้อย่างบัดดลเสียทีเดียวเลย เพราะฉะนั้นมาฟังกันว่า วิธีที่ฝึกจิตตัวเองให้ตัวเองมีความสุขใน1ชั่วโมงทำยังไง ทำสิ่งที่รัก ทำสิ่งที่ชอบ ถ้าวันนี้มีความพึงพอใจเห็นข้าวของตัวเองระเกะระกะโอ้เยอะแยะมากมายแต่ไม่ได้ใช้หรือไม่ได้นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์เลย เรามาลองลดความตระหนี่กันด้วยการจัดสรรสิ่งของเหล่านั้นทีละชิ้นทีละอันเพื่อไปบริจาคทาน ทำจิตเราให้นิ่งคิดให้ถึงคิดให้ได้ว่าสิ่งไหนควรเอาไว้สิ่งไหนควรปล่อยไป จิตเราจะอยู่กับข้าวของเครื่องใช้ที่เรามีความประสงค์จะบริจาคทาน นี่คือวิธีลดจิตของเราให้วางสิ่งอื่นรอบข้างและเราจะนึกว่าการให้ทานสิ่งนี้ไปจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นมากน้อยเพียงไหนแต่ถ้าอยู่กับเราไม่มีประโยชน์เลยนะ เราก็จะสามารถสละใจที่จะบริจาคทานสิ่งนั้นได้ลดความตระหนี่ในตัวเองได้อย่างเฉียบพลันเลยทีเดียวลองฝึกดูนี่คือวิธีที่1และวิธีที่ง่ายอีกข้อหนึ่งที่หมอเก๋นิยมทำคือ การปลูกต้นไม้ เมื่อไรที่คุณจะต้องปลูกต้นไม้คุณจะปลูกต้นไม้ที่คุณนึกเห็นสวยงาม คุณชอบเพราะฉะนั้นนำต้นไม้หรือสิ่งของเหล่านั้นมาประมวลกับตัวเองหาดินหากระถางจัดสรรว่าควรใช้ดินยังไงปลูกยังไงต้องใช้ปริมาณน้ำเท่าไหร่เขาคือต้นอะไรมีชาติกำเนิดชาติพันธุ์แบบไหนมีสิ่งนั้นนี้ที่เกี่ยวข้องกับตัวเขายังไงและวางเรื่องอื่นลงมาลองเพ่งดูที่เรื่องของต้นไม้สัก1ชั่วโมง1ชั่วโมงที่คุณฝึกจิตในการที่จะหาหรือคัดข้าวของเพื่อบริจาคทานเพื่อลดความตระหนี่หรือ1ชั่วโมงที่คุณหาต้นไม้แล้วมาประมวลว่าควรจะปลูกยังไงปลูกที่ไหนจะสวยงามหรือจะดีต่อจิตใจเราหรือเขาจะยังชีพอยู่จะทำให้คุณลดและวางสิ่งอื่นๆได้เป็น1ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ลองฝึกสมาธิกับสิ่งเหล่านี้ดู ลองหาสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วเพื่อบริจาคทาน ลองหาต้นไม้ที่ตัวเองรักหรือชอบมาปลูกเพิ่มเติมเพื่อให้ตัวเองมีความรู้สึกว่า เราจะปลูกต้นไม้ต้นนี้ให้ได้อย่างงดงามและดีที่สุด นั่นคือวิธีที่ควรจะพึงทำเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรก็ตามที่ควรวางวางลงไว้ก่อนฝึกจิตฝึกใจตัวเองข่มใจตัวเองให้หันไปมองอย่างอื่นจากสองสิ่งนี้ก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันค่อยๆฝึกไปทีละขั้นค่อยๆเดินไปทีละตอนแล้วชีวิตคุณจะประสบผลสำเร็จได้ค่ะ